สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พี่อิ๋วก็อยู่ที่เจียงไคเช็กนะคะ อนุสรณ์สถานเจียงไคเช็กนะคะ ที่ประเทศไต้หวันเนาะอนุสรณ์สถานที่ตั้งอยู่ตรงใจกลางเมืองของไทเป โดยมีพื้นที่ 2,500 ตารางกิโลเมตรนะคะ แห่งนี้ถูกตกแต่งและประดับเป็นอย่างดีนะคะ โดยตัวอาคารของอนุสรณ์สถานถูกสร้างขึ้นมาตามแบบสถาปัตยกรรมจีนโบราณนะคะ บันไดทั้ง 4 ด้านถูกสร้างด้วยหินอ่อนสีขาวนะคะ สังเกตดู นะคะ สีขาวแล้วก็เป็นขั้นแบบพีระมิดอียิปต์หลังคาเป็นสีน้ำเงินนะคะ รวมทั้งยังมีสวนดอกไม้สีแดง สวนดอกไม้สีแดงอยู่ฝั่งนี้นะคะ สวนดอกไม้สีแดงนะคะ แล้วก็ที่เป็นการแสดงออกทางสัญลักษณ์ให้เห็นถึงอิสรภาพความเท่าเทียม และความเป็นหนึ่งเดียวกันตามสีของธงชาติไต้หวันนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นแลนด์มาร์คอันสำคัญของไทเปนะคะ ที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยียนอย่างไม่ขาดสายแล้วเนี่ยยังเป็นโรงละครแห่งชาติ แล้วก็สถานที่สำหรับจัดคอนเสิร์ตของไต้หวันที่มีการแสดงจากศิลปินและนักร้องชื่อดังมากมายนะคะ อันนี้ก็ตอนนี้ก็คือพี่อยู่ที่เจียงไคเช็กถ้า คนไหนที่ยังไม่เคยมานะคะ น้องๆที่เข้ามาทำงานในไต้หวันยังไม่เคยมานะคะ ก็ พี่อยู่จะนั่งแท็กซี่มา ก็เลยไม่รู้จะแนะนำยังไงว่า ถ้านั่งรถไฟต้องมายังไง อันนี้ก็ลองศึกษาดูนะ เพราะว่าไม่มั่นใจ อันนี้พี่อยู่มาหลายครั้งแล้วแหละ จริงๆทีนี้มีคนเขาอยากให้ทำรีวิว ก็เลยมารีวิวให้ดู จริงๆแล้วประตูด้านหน้ามันจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ต้องขึ้นไปข้างบน ทีนี้คือพี่อยู่ปวดเท้านะคะ ก็เลยไม่ได้เดินขึ้นข้างบน แล้วก็เขาจะมีโชว์ พี่อยู่ถ่ายไปแล้วแหละ เดี๋ยวจะตัดต่อส่งมาให้ดู มีโชว์วันนี้มีโชว์ของทหารเขามาเปลี่ยนเวรกัน แล้วคืออากาศวันนี้ไม่หนาว แต่ตอนเช้าหนาวใส่เสื้อกันหนาว แล้วก็ตอนนี้น่าจะประมาณ 25 องศานะคะ 25 องศา คือนักท่องเที่ยวส่วนมากวันนี้ที่พี่อยู่สังเกตดูจะเป็นคนเกาหลีเยอะพอดีพี่อยู่พูดเกาหลีได้ ก็เลยถามเขาว่าทำไมเขาถึงชอบไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอาหารการกินหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวของไต้หวันมีเยอะ แล้วก็เป็นเมืองที่สะอาด อันนี้คือพี่อยู่ถามเขานะคะ คือคนเกาหลีที่เขามาเที่ยวที่นี่เนาะ แล้วก็เมื่อวานนี้ที่อยู่ ซีเหมือนติงเหมือนกันที่ไทเปที่ตลาดนัดก็ถามคนเกาหลีว่าเขาชอบอะไรเขาบอกว่าเขาชอบชาไข่มุก ชานมไข่มุกเขาบอกเขาชอบ แล้วก็มันก็คล้ายๆเกาหลีพูดถึงนะเมืองไต้หวันอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ที่พี่อยู่มารอบนี้สังเกตดูว่าร้านอาหารเกาหลีจะมีเพิ่มขึ้น ซึ่งเวลาเราไปกินแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคือรสชาติพี่อยู่ว่ายังไม่ได้เท่าเกาหลี คือรสชาติของเกาหลีจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่ ก็คือก็ยังโอเคอยู่ สถานที่ตรงนี้คือสวยมากนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่อยู่จะตัดต่อท้ายคลิปให้ดูตอนที่ทหารเขามาโชว์นะคะว่าเป็นยังไงเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสวย ถ้าใครยังไม่เคยมาก็ ลองมาดูมาสัมผัสดูนะคะ ที่นี่สวยสวยจริง ๆนะคะ แล้วก็เขาจะมีโชว์มี มีร้านอาหารแต่ว่าต้องเดินอ้อมไปฝั่งนู้นตอนพี่อยู่มาก็คือนั่งแท็กซี่มาตรงด้านข้างไงก็ลมพัดลมแรงมาก คือแบบหัวฟงหัวฟูนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณแนวนี้เนาะถ้าเกิดใครอยากมาเที่ยวนะคะ ที่ไต้หวันเนาะเจียงไคเชกนี่ก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่สำคัญของไต้หวันเหมือนกันยังไงเดี๋ยวพี่อิ๋วตัดต่อคลิปที่มีทหารที่เขามาโชว์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะโอเค